คงเหลือแค่เพียงความหลังที่ทิ้งเอาไว้เธอคงจะไปกับเขาคนใหม่ที่กล่าวว่าเป็นแค่เพื่อนเธอแต่มันไม่ใช่ในสิ่งที่คาดว่าเธอมาบอกว่าไม่เคยและสิ่งที่ผมได้เห็นตรงหน้ามันคืออะไรเธอตอบหน่อยผมก็มาตอบผมก่อนได้ไหมไม่อยากให้ค้างคาคำพูดคำจาที่กล่าวถึงท้ายมันเธอไม่คิดแค่ตอบงานสิ่งที่เธอได้พูดเอาไว้ว่าเธอแค่คิดแค่เพื่อนเท่านั้นแต่หลังที่เธอมันจบกับผมและเธอไปคบกับมันทำไมไม่เข้าใจได้บอกกับเพื่อนกันไงแล้วนี่เธอดันไปคบกับมันทั้งหมดที่ทำไปเพื่ออะไร
ถึงผมมาทุ่มเทเธอก็คงไม่สนใจเพราะว่าหน้าผมไม่หล่อเพราะกระจอกเธอเลยเลือกจะออกไป
ทำไมถึงโกหกกันล่ะทำไมต้องโกหกฉันในบางเวลาโทษตัวเองแล้วกันที่ดันไปหลงกับแดงที่ว่างแต่มันจะเป็นสิ่งที่สวยงามแต่กลับมีน้ำที่งอกขึ้นมาโคตรจะเจ็บเลยตอนที่เธอหลอกกันว่ารักนะ
ไม่ต้องมาโกหกกูไม่ได้โง่ครับทำทรงเหมือนเป็นไอโบที่โง่นักก็แค่อยากรู้นิสัยที่ว่ารักสันดานลับหลังของเธอไม่โคตรฟักปากบอกว่ารักแต่กายอยู่กับมันหัวใจของผมนี่มันคงต้องเหี่ยวเฉาให้พูดใส่เธอผมไม่ฟังและปัดตกคนบอกเธอไม่พอและอยากโสดแต่ใจของผมมันต้องจมและจบหมดความรักที่เธอทำให้จบหมดและหลังจากนี้ผมไม่ตามและไม่รอไอ้ที่ว่าเพื่อนผมตามตรงไม่ต้องงอเธอไม่เข้าใจความรู้สึกคนที่รอน้ำตาที่ไหลไปกับเธอคนไม่พอไอ้เหี้ย เย็ดแม่ไอ้สัตว์
ผมอาจจะกลายเป็นคนไม่ดีหรือเพราะว่าเธอนั้นเอาแต่ใจทนและกันทำได้แค่นี้มีแค่หัวใจสัจจะก็ไว้
ถ้าคิดว่าแย่งั้นก็พังเหอะแม่งกูคงต้องพอได้แล้วและเริ่มต้นฟังเชียงแม่งผู้หญิงตอนนี้ผมก็พอได้แล้วกับยิงประเภทนี้แม่งเฮียมึงฟังคำกูบ้างอย่าหลงคำหวานกับยิงประเภทนี้เฮีย Where do you motherfucker
ต่อให้อยู่คนเดียวมันก็คงจะทำได้ความรักที่มึงเจ็บตอนน้ำตามคงพ่ายใช่กูพูดถูกที่กูบอกไม่ใช่สอนแต่มาเตือนมึงให้หยุดพักก่อนก็ดีเรื่องทุกอย่างถึงเวลาคงมีคนที่ดีที่เดินเข้ามาเช็ดน้ำตาก่อนและไม่อยากจมปลักหลักเริ่มต้นแค่เดินใหม่หัวใจของมึงมันโคตรจะแพงไม่ต้องเสียแรงกับคนเก่าบางทีมึงคิดว่าคงยากงั้นปล่อยเวลาให้มันเดินไปข้างหน้าและสิ่งสุดท้ายที่เก็บไว้คือคำว่ามึงจะไม่โดนคนโกหกบอกว่ารักแต่ลับหลังคำพูดแม่งเอาแต่ใจแล้วมึงโยนให้มันทิ้งมันขยะไร้ขว้างสัตว์
ไม่ค่อยได้เอื้อนนาน เธอจะไปก็ไปก็เธอคงจะไม่เอื้อใจ
เขาโยนหัวใจมึงทิ้งไอ้เหี้ยอย่าไปสนใจเลยสัตว์
NKP มา fuck up baby girl ไม่ต้องมาสอนเพราะมึงไม่ใช่ขนม